สวัสดีพี่น้องชาวไทยที่เคารพรักและภักดีด้วยนะครับ วันนี้ผมเกมนะครับเอาวะพี่แต่งตัวไก่จัง <laughs> ไม่ต้องบอก ไก่แล้ว นะ เนี่ยท่านผู้ชมดูอีโลอีกนะเดี๋ยวผมจะพาทัวร์ชุดนะครับ มาว่าผมมีชุดอะไรบ้างน้องถ้าน้องเห็นชุดแล้วมันก็ต้องไม่ต้องตกใจอะไรมากนะครับ นี่ชุดแรกแล้วนะครับไม่จะทัวร์มาเลยไก่กุ๊กกุ๊กนะ ไอ้ เดี๋ยวดูทั้งเต็ม นี่ครับชุดแรกของเรานะครับชุดที่สอง ชาติป่ะ แล้วก็ แฟชั่นผมเยอะนะครับ น้องไม่ต้องตกใจแฟชั่นเยอะ แม่ ชุดของผมก็อะไรชุดนี้ ชุด ไม่ใช่ชุดมันต้องไม่รู้อย่างนี้ แล้วก็ชุดนี้ครับ นะ ผมก็มีเยอะหลายชุดนะ นี่ครับ ไม่มีเสื้อนะ ชุดนี้ก็ ไม่มี นะครับก็ประมาณนี้สำหรับชุดของผมนะครับน้องๆก็ดูเอาเองนะครับว่าเยอะแค่ไหนนะครับ ผมจะไม่ขออธิบายนะครับว่าผมเล่นมานานแล้วแล้วชุดผมก็ เยอะด้วยนะครับ ผมขอใส่เป็นหน้านี้แล้วกันนะครับ วันนี้ผมจะมาตะลุยโซนฟรีสไตล์กันนะครับ มีน้องขอมันไม่ได้ขอกันนะครับแต่ผมจะมาตะลุยนะครับ นี่ดู skin เปิดครับ มันต้องตกใจ ใช้นี้แทนอะไรเช่นนี้จะหมดแล้วนะ ดู skin เปิดครับ เสียเวลาว่ะนะ เดี๋ยวพาทัวร์ครับพาทัวร์ เป็นไง ไม่ต้องอิจฉาหรอกนะครับ รถมีค่า skin เดียวแอร์บอส อันนี้ได้ฟรีๆนะครับ ไม่ค่อยเท่นะ ก็ป้ายนะครับมีเยอะเลยนะครับ รูปก็มีเยอะรามีแค่อันเดียว ไป พร้อมยังน้องๆ แล้วกูจะถือเชื่ออะไรดีวันนี้ เชื่อในแทงเลย ปืนยิงยาง นะก็ไม่ได้อะไรมาก เอาละ เวลาตะลุยเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนเข้าเกมเลยก็แล้วกัน ไปงานน้องๆนะ กูชอบปืนเนี้ย มันแท้ตรง ทิ้งก่อน วันนี้ผมจะเล่นเฉพาะปืนที่ผมจะเล่นนะครับ ใครอยากให้ผมเล่นปืนอะไรก็คอมเมนต์นะครับ เราเป็นเกียน วันนี้ผมจะ บอกน้องๆนะครับว่าผมเก่งขนาดไหน และ นั่ง ไม่ต้องตกใจ พี่มันก็อย่างนี้ละ <laughs> เหี้ยเล่นลูกซองไอ้สัตว์จะรอดไหมเนี่ย เพื่อท่านผู้ชมผมทำได้นะครับจำไว้ เพื่อท่านผู้ชมผมทำได้ แล้วถ้าสั่งให้ไปตายจะทำไหม มันก็ไม่แน่นะ <laughs> มาร่วมกันเลยตัดเข้าเกมเลยดีกว่าช้านะครับ ขอโทษทีเขาไปเป็น นะครับ ก่อนที่เราจะจากลาไปจากลาเต้นหนึ่งสเต็ป เข้ามาแย้ว่าอุ๊ย เธอคนนี้เป็นใครกันน่ารักเหลือเกินเธอ น่ารักอ่ะ เธอน่ารักดีมีแฟนยังเก่งซะด้วยนะเนี่ย ผมเล่นซองไม่ค่อยเก่งนะเนี่ย เธอคนนี้เขาคิวอีกแล้วอ่ะ ถ้าผมเล่นกระจอกตรงไหนก็ต้องขออภัยนะครับ ผมไม่ได้เล่นมา2 วันนะครับ2 วันฝีมือก็ตกเป็นด้วยฮะ เธอคนนี้ เธอน่ารักดีมีแฟนยัง เป็นไง น้องๆครับ แกเป็นใครเอาเฮ้ยโป อ้อล่ะรู้แล้วใครยิงไม่ใช่โปแน่นอน 100% แค่กูโดนยิงตายเท่านั้นล่ะ เฮ้ย ใครไหลเกอร์ แล้วมันยิงกูได้ไงเนี่ย อ้าวอีกแล้ว ช่วงนี้เจอคนเก่ง ยิงกูไม่ทราบ ยิงใครไม่ว่าแต่ยิงกูกูไม่ให้ยิงนะ เฮ้ย เฮ้ยโกงแล้วเนี่ย มันถึงค่อนข้างจะโปเลยอะ ยิงได้ไงวะ คุยแบบเว็บ น้องครับ เดี๋ยวผมจะสอนการสเต็ปเล่นลูกซองนะ ลูกซองเป็นปืนที่งัดยากอยู่นะครับ ถ้าเล่นซองควงก็ไม่อีกแล้ว ถ้าเล่นซองควงก็ไม่แน่นะครับว่าจะงัดได้นะ ไม่ได้ชัวร์ 100% แต่ที่แน่ๆนะ ห้ามแอบมองคนอื่นเวลาคนอื่นอยู่สิจ้าน้องสาว นิสัยไม่ดีเลยนะเราอะ ถ้าจะฆ่าผมก็ฆ่าดิครับ ไม่ใช่มานั่งดูเสร็จ โอ้ยน้อง เก่งเหรอจ้าเก่งเหรอจ้ากูเอาคืนบ้างนะ อย่าร้องนะ <laughs> โดนน้องคนนี้เขาเอาคืนซะแล้ว เธอน่ารักดี มีแฟนยัง เธอคนเนี้ย น่ารักอ่ะ เธอมีแฟนยังอ่ะ เราอยากรู้แค่นั้นอ่ะ ตัวซองควงยิงเต๊ะเต๊ะ มันไปคุณผู้ชม ขอเวลาแป๊บนึงนะ เมื่อกี้มันทำอะไร ไม่ใช่เวลามาซี่กันในสัตว์ มา เล่นมาเล่นก็ได้ วายแตก ผมยังไม่เจออะไรเลย แต่คลิปหน้าเออมาจากไหนเธอ เธอมาจากไหนอ่ะน่ารักอ่ะ น่ารักสุดๆเลย นี่ผมแต่งไก่แล้วเขาก็ทำผมเป็นไก่เลย ยิงผู้สาวนะวันนี้มึงอะ ยิงผู้สาวนะวันนี้ อย่ายิงสาว ใครยิงสาวกูยิงหมด ยิงผู้สาวนะบัดนี้ โอ๊ย ล้างเขาล้างเขา เป็นไงล่ะจ้าสเต็ปนอนยิงหมุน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  <laughs> สเต็ปเก่ง หลังเข้าหลังเข้า เอาเรือ ซองควงแรงจัง แต่ซองลังกังอะ แรงกว่าเธอ ซองควงแรงจังแต่ซองกำลังแรงกว่าเธอ เข้าใจไหม แล้วหมดผมจะ อยากมีแฟนเฮ้ยเธอ ถ้าใครอยากให้ผมแต่งแบบไหนก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ เพราะผมก็ไม่ได้มีชุดอะไรมากมายนะอย่าลืม แล้วก็คนที่ติดตามผมนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ ว่าจะให้ผมใส่ชุดอะไรนะครับ ใครอยากให้ผมแต่งนักรบวิญญาณนะครับ ก็แต่งบอกได้นะ หรือใครจะให้แต่งในเซตนั้นนะครับ เซตเท่ๆอะ เซตตำรวจใช้ก็ ขอมาได้นะ พี่เต็มใจจะแต่งให้น้องๆดูอยู่แล้ว อ้าวเธอ กูบอกแล้วไงว่า อยากฆ่าผู้สาวไอ้สัตว์ ไม่ตาย ไม่เป็นไร เอาใหม่ เอ้า เกิดใกล้พอดีเลยอะ ใครฆ่าผู้สาวจะไม่ได้เลย เดี๋ยวสับปืน กันเลย อ้าว ตาย กูไม่ยกโทษให้คนที่ยิงผู้สาวหรอก เฮ้อ มึงมายุ่งกับกูทำไมอีดัก มีการเปลี่ยนปืนด้วยนะ เราเจ้าเล่ห์ไม่เบา อ้าว สำหรับวันนี้ขอตัวทำก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ถ้าใครอยากผมแต่งชุดอะไรก็ เธอ ไม่เอาดิ นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe คลิปนี้นะครับ เพราะผมจะทำทุกอย่างเพื่อน้องๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็ละกัน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย